สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับสิพามาเปิดราคาควายแม่มันนะครับเด้อเป็นควายเผือกเลยครับผม ควายตัวนี้เป็นควายแม่สาวท้องแรกนะครับผมสูงประมาณ135ท้องได้ประมาณ7 เดือนแล้วครับผม เบิ่งครับผมยาวดีเบิ่งบั้นท้ายนะครับเด้อนี่งาม นี่นะครับผม เป็นควายแม่สาวนะครับเด้อ เป็นควายเผือกสะอาดดีนะครับ นี่ครับผม คอตันดีครับ งามดี นี่ครับผมบักเผาไงควายแม่สาว สิ นี่นะครับเด้อควายจะเข้า3 ปีนะครับเนาะ นี่นะครับผมเป็นควายแม่สาวท้องแรกครับผม เบิ้งครับผมเบิ้งด้านหลังครับผมบันโอ้ยหนาตึบ ขอตันดีครับผม นี่ครับผม ควายแม่มันนะครับเด้อผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างมาหาบ่าวโจได้ครับผม 0885488381 ครับผม ตัวประคอคอปลาเค็งครับผมตันดีครับเป็นควายเผือกสวย นี่ครับเบิ้งบันไทยเด้อครับ บันไทยสวย นี่ครับผมผู้ใดก็กิ้งกลางมาหาได้ ท้องได้มัน7 เดือนแล้วครับผม ตัวนี้อยู่ในท้องกระทับเป็นควายเผือกนะครับเนาะ ตัวนี้สิเปิดราคาไว้บ่แพงนะครับเด้อ92ครับผม ต่อรองได้นิดหน่อยครับผม 92,000นะครับผม นี่ครับผม ยาวดีครับผม สูงประมาณ135บวก ครับผมจังไดก็กินกลางมาได้นะครับเนาะ เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อ เอาจุงยางเด้อ เป็นควายแม่สาวท้องแรกครับ92นะครับเนาะต่อรองได้ ผู้ใดสนใจควายเผือกครับผมไปพัฒนา ปล่อยเลย ตัวนี้คือตัวที่สองนะครับเป็นควายแม่สาวนะครับผม ครับผมตัวนี้ประมาณปี9 เดือนนะครับเด้อ ปี9 เดือนครับผมสูง133บวกไปหา134ครับผม เป็นควายแม่สาวกันครับผม สะอาดดีครับผมสวยดีครับผม นี่ครับเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อเบิ้งบันไทยสวยครับผม นี่ครับผม เอาไปเลี้ยงจากน้อยกับพอทับแล้วครับ แข้งขาใหญ่ดี เบื้องหน้าเบื้องตาด้วยครับเนี่ย เบื้องหน้าเบื้องตาครับผมเบื้องดังสวยครับผม นี่ครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นลูกหลานของอัน แก้วฟ้าด้วยครับเด้อ เป็นแม่บ้านๆลูกหลานของแก้วฟ้าทับมันเลยออกมา แบบนี้ครับผมสวยงามดีครับผม มาเบิ้งได้เด้อครับเด้อ นี่ครับผมเป็นควายแม่สาว ผู้ใดสนใจก็กิ้งกังมาได้นะครับ 088-548-8381 ตัวนี้เปิดไว้อยู่90ด้วยครับเด้อ จับความกันเลย นี่ครับผมหูเลี้ยงง่ายเชื่องครับผม ควายเลี้ยงง่ายกินง่ายครับผม กินยาล้วนๆนะครับเด้อนี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาครับเปิดอยู่ที่90หรือ90,000นะครับเนาะ ต่อรองได้นิดน้อยครับผม จังใดก็มาเบิ้งตัวแท้ได้เด้อครับเด้อ สอบถามมาได้ครับผม เบิ้งบันไทยเด้อนี่ครับ เบิ้งบันไทยครับผมสวยครับผม จังใดก็กินกลางมาได้นะครับเนาะ ตัวหนึ่ง90ตัวหนึ่ง92ตัวหนึ่ง90ครับผม ควายแม่สาว นี่ครับผมเอา จังใดก็ตอนนี้นะครับเนาะกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ ปล่อยเลย